อ้าวสวัสดีครับ ก็อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะฮะ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวเราเข้ามาสำรวจเชียงกงหน่อย ว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างนะ ในเชียงกงนะฮะ ก็ ไม่ใช่ร้านไหนเดี๋ยวพาไปดูร้านเครื่อง ร้าน เพื่อนๆพวกกันเอง มีนำเสนอหลายตัวนะเครื่องนะ ก็พอดีวันนี้ผมว่างอยู่ครึ่งวันนะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะ ครับว่ามีเครื่องตัวไหนบ้างเผื่อใครสนใจนะแล้วราคาเท่าไหร่ยังไงนะก็เดี๋ยว ดูกันนะฮะ ไปดูกันเลย นี่ วันนี้เอาตัวแรงมา จะเข้ามาหาทีมงาน ช่างไฟก็ออกไปหมดแล้ว ก็อยู่ในศูนย์อะไหล่ใหม่รังสิตนะฮะศูนย์อะไหล่ใหม่รังสิต นะครับ ศูนย์อะไหล่ใหม่รังสิตนะ ก็เข้ามา นี่เลยร้านพักพวกกัน ดูก่อน CK มอเตอร์ สวัสดีครับเสี่ยช้าง
สวัสดีครับ
มีอะไรให้ดูวันนี้
หลายตัวเลยพี่ อันนี้เตรียมเครื่องส่งสุรินทร์กลับเชิญพี่
ฮะ นี่นะ
ใช่ครับ เตรียมเป็นส่งลูกค้าที่สุรินทร์ครับ
อัน นี้ขายแล้วบอก
ขายแล้วครับพี่ขายแล้ว
ขายเรียบร้อยนะ
ครับ
มีซุ้มคาร์ดแผ่นคาร์ดดูให้นะนี่
ครับ
แกะดูให้เรียบร้อยนี่เห็นไหม นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะร้าน CK มอเตอร์ นะฮะเบอร์โทรเสี่ยช้างฝากหน่อย ครับผม ครับ
092-685-9508 ครับ
โทรมาได้เลย
ครับ
นะครับ หรือโทรมาในนามผมนี่มีส่วนลดไหม
เดี๋ยวมีส่วนลดให้10%ครับพี่บอย
โทรมา ในนามผมมีส่วนลดนะ
ครับ
มีอันนี้ร้านขายเครื่องนะก็มีพวกปั๊มลมก็มีปั๊มโซล่ามีนะ
ครับเป็นอะไรของมันเร็วครับพี่บอย
อะไรของมาเร็วมีหมดที่นี่นะ ก็เดี๋ยวพาดูเครื่องแต่ละตัวเลยดีกว่า นี่ตัวนี้ P11 หรือเปล่า ตัวนี้น่าจะเป็น P11 ปั๊มสายนะ
อ่าพี่ออกไปได้
ตัวนี้นะ
น่าจะเป็นวงน้อย
P11 P11 เนาะผมชอบติดปากเป็น
ไม่
P11 อยู่เรื่อยเลย
ขายเครื่องตัวหนึ่งส่งสุรินทร์พี่ส่งกลับเชิญพี่
แล้วก็จะมี4HK นะ นี่นะ 4HK 4HK มีหลายตัวนะ 4HK 4HK มันกี่แรงเสียช้าง210ไหม
210ครับ
4HK 210แรงนะ
ครับ
มีนะตัวนี้มันวางแทนอะไรได้มั่ง
โดยมากจะวางแทนรถบ้านเราเลยครับแล้วก็ไปวางแทนพวก CSF แต่ต้องเปลี่ยนเกียร์ชนเกียร์ใหญ่
อ๋อ
วางแทนพวก NPR การ์ตูนนะครับ
วางแทน 4HF ได้ใครมีเครื่อง 4HF นะ เป็นรถ NPR การ์ตูนนะเอา 4HK วางได้นะเปลี่ยนเกียร์ลูกหนึ่งนะฮะ มี P11 ของมาเร็วมีนะ นี่นะ แล้วก็มี อะไรอีกอะ E13 บ่ AO ก็มีใช่ไหม
ใช่ครับ AO9 ครับ
เดี๋ยวเราไปดู AO กัน นี่ฮะ AO ธรรมดาเนี่ยมันจะเป็น A09C ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเรียกกันจริงๆนะ มันจะเป็นตัวศูนย์นะไม่ได้ตัว O นะ A09C นะแต่ก็เรียกกันมาเป็น AO9C แล้วนะฮะ ก็นี่ เครื่องสวยนะที่นี่ผมรับประกันให้เลยเอาชื่อเสียงเป็น ประกันให้ ไม่ดีซื้อไปแล้วเสียอะไรตรงไหนเปลี่ยนได้หมดนะฮะทุกกรณีนะฮะก็อยู่ในช่วงระยะ รับประกันนะฮะไม่ได้ใช้ไป10 ปีแล้วจะโทรมาบอกว่าเครื่องนี้เสียนะ มันก็ไม่ใช่นะฮะเอาแบบว่าที่มันสมจริงสมจังหน่อย ซื้อไปอย่าง15 วัน1 เดือนเงี้ยเสียก็ยังพอทนนะฮะ ใช้ไปแล้วก็ 4-5 เดือนก็ต้องว่ากันตามอาการแล้วทีนี้นะครับ ก็ฝากไว้นิดนึง พอดีวันนี้ว่างครึ่งวันเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ว่างแล้ววันมะรืนก็ไม่ว่างจะไม่มีวันว่างแล้วนะ ว่างแล้วก็ทำคลิปให้ดูนะครับ E13C มีตัวนี้กี่แรงเสียช้าง
380ครับ
ตัวนี้38ป่ะ
ใช่ครับเป็น Euro 4ครับพี่บอย
เป็น Euro 4นะ U4 308มีนะ สวยๆนะรับประกันเครื่องทุกตัวรับประกันนะฮะ แล้วก็มีโหยเคมีไหม
โอเคมีครับพี่บอย ท่านกับสีเกโบคู่เลยนะพี่บอย
ฮะ
ตัวนี้เป็นสีเกโบคู่นะครับพี่บอย
อันนี้ CK โบคู่ป่ะ
ใช่ครับที่ไอ้ช่างมดเขา
ฮะ
รีวิวไปไงพี่ที่ผมวางแทน210อ่ะพี่
ตัวนี้นะ
ใช่พี่ตัวนี้มา240ทีมงานเราผมว่างเองแล้วก็ ช่างชัยไวลิ่งแล้วก็ช่างเบิร์ด
เหรอ
remap
อ๋อ
ครับที่ทำให้ลูกค้าที่เชียงราย
นี่นะใครหา4 HK โบคู่อยู่มีนะมีนะ
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่บอกได้ไหม
ตอนนี้ก็อยู่110,000เลย เครื่องพร้อมเกียร์ครับ
110,000 เครื่องพร้อมเกียร์
ใช่ครับอุปกรณ์ครบใช่ครับมีเลขด้วยมีกล่องมีขาคันเร่งให้ครบครับ
แบบนี้เลยนะ มีเลขมีกล่องมีขาคันเร่งด้วย
ครับ
นี่ใครหาดูใครหาอยู่นะมาดูได้นะ
วางแทน210ได้เลยครับพี่บอย แท่นตรงกันแน่นอน100%ครับแท่นเกียร์แท่นเครื่องหม้อน้ำตรงกันหมด
ใช่ไหม เออ
ตรงครบทุกอย่าง
วางแทน210ได้
ใช่ครับ
นี่มานี่ได้เลย ปรึกษาได้ด้วยนะปรึกษาได้รถเป็นรุ่นไหนแล้วจะวางแทนอะไรได้บ้างก็เข้ามาดูได้
ครับ จะส่ง
นี่นะได้เครื่องพร้อมเกียร์เลยนี่นะฮะ
และ
เข้ามาเลยร้านนี้ผมรับประกันให้ นะครับ
มันเริ่มเป็นมาแล้วไม่ต้องให้บอก
อันนี้โหยเค ไม่กี่แรงเสียช้าง
ตัวนี้240ครับที่บอก
โหยเค24ตัวนี้วางแทนอะไรได้อะ
6 HE 6 HH ถ้าเกิดไม่แปลงแท่นเลยนะครับ
ฮะ
6 HE 6 HH วางแทนได้เลยไม่ต้องแปลงแท่นเลย
วางแทนได้เลย
ใช่ครับ
อ้าว นี่นะหลายคนเผื่อเป็นแนวทางอยู่
ครับ ครับ สำหรับคนชอบความเร็วครับ
นะ ผมชอบความเร็วนะ
ครับ
แล้วหลายคนถามมาว่าความเร็วมันจุกจิกไหมบอกหน่อย
ไม่จุกจิกครับถ้าเกิดเราเจอ
เมื่อก่
เมื่อก่อน
อนช่างยังไม่ถึง
ใช่ครับ ทุกวันนี้คือจบหมดแล้วครับ
จบหมดแล้ว
แล้วก็ เหรียญน้ำมันก็ดีในระดับหนึ่งแล้วก็
ใช่
ราคาต้นทุนเครื่องถูกกว่าปั๊มสายแน่นอนครับถูกกว่าแน่นอน
นั่นแหละฝากไว้ด้วยนะ
มันเลยเป็นเครื่องที่น่าใช้ครับ
โอเคครับผม
ครับ
เอาฝากไว้ด้วยนะร้าน CK มอเตอร์นะ เบอร์โทรเดี๋ยวผมพาไปดู ตามป้ายนี้ก็มีนะ
ขอพี่บอยคลิปหนึ่ง
นี่เลย นี่โทรมานี่ก็ได้นะ CK มอเตอร์โทรมาได้เลยนะครับ ก็ฝากร้าน CK มอเตอร์ไว้ด้วยนะ มีนะพวกกองโซล่าอะไรเงี้ยมีนะฮะขาเหยียบคันเร่ง ปั๊มโซล่าของมันเร็วนะมีนะฮะ
หัวฉีดอยู่ข้างในพี่บอย
เทอร์โบมีนะเทอร์โบมี
หัวฉีดกับกล่อง ECU อยู่ข้างในพี่บอย
นี่ หัวฉีดอันนี้กล่อง ECU นะกล่อง ECU อันนี้หัวฉีดนะมีนะครับ ก็ มาซื้อบอกมาจากผมคือมีส่วนลดแน่นอนนะมีส่วนลดแน่นอนนะฮะ ปลอกสูบลูกสูบก้านสูบมีนะครับ ก็ จะแนะนำในสิ่งดีๆให้แล้วกันนะ ผมบอกเลยนะ ร้านไหนที่แต่อันนี้คือร้านพักพวกกันนะครับก็เชื่อใจไว้ใจได้แล้วก็ถ้าเขาไม่เปลี่ยนให้โทรมาหาผมเดี๋ยวผมจัดการให้ ข้อเหวี่ยงมีนะมีครบหมด มีนะฮะก็ ฝากไว้ด้วยร้าน CK มอเตอร์นะ ใครหาเครื่องหาอะไรอยู่ก็มาที่นี่ได้เลยจบเจ้าไม่เล่าหรือแน่นอนนะช่างบอยการันตี เครื่องดีเครื่องสวยเครื่องทนใช้ได้นานต้อง CK มอเตอร์เท่านั้นฝากไว้ด้วยวัยรุ่นปูนปูน